สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาทาน แท้แด ไส้กรอกอีสานย่างค่ะ ก็จะมีไส้กรอกนะคะก็มีผัก อันนี้เป็นขิงดองนะคะ แล้วก็แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ก็คือเป็นขนมหวาน ก็คือ อันนี้ค่ะเป็นทับทิมกรอบรวมมิตรนะคะทับทิมรวมมิตรในนี้ก็จะมีสลิมมีทับทิมกรอบนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกน่าจะมีเป็นพวกลูกตาลเชื่อมอะไรพวกนี้ค่ะ ค่ะแต่เราจะทานขนมหวานหลังจากไส้กรอกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทานไส้กรอกกันเลยดีกว่านะคะ หิวแล้ว นะคะอันนี้ก็เป็นไส้กรอกอีสานนะคะย่างแบบหอมๆเลย อืม อร่อยค่ะ เปรี้ยวนิดๆกำลังดีค่ะ กินกับขิงดอง อืม อืมขิงดองอร่อย อันนี้คือขิงดองนะคะ อืมผักกะหล่ำ มีนี่ด้วยค่ะมีพริกด้วย ค่ะ หมดแล้วนะคะสำหรับไส้กรอกของเราก็ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นขนมหวานนะคะ ค่ะเป็นขนมรวมมิตรทับทิมกรอบนะคะแล้วก็จะทานคู่กับ เนี่ยค่ะน้ำกะทิอบ หอมๆนะคะจริงๆเขาต้องมีน้ำแข็งใส่เข้าไปด้วยแต่ว่าพอดี คนส่งเขาไม่มีน้ำแข็งมาให้อะค่ะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเราอะอยู่ที่ทำงานเขาก็เลยไม่ได้เอาน้ำแข็งมาให้ก็ ก็ทานเป็นแบบไม่มีน้ำแข็งก็ได้นะคะไม่เป็นไร <laughs> เราอะยังไงเราก็กินได้อยู่แล้วขอให้ได้กิน <laughs> เราก็จะมาราดน้ำกะทิลงไปเลยนะคะอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ ดูสี โหน่ากินมากค่ะ นี่นะคะแล้วก็มีช้อนนะคะแล้วก็จะ คนให้เข้ากันก่อน ในนี้มันจะมี มีเนี่ยค่ะมีสลิม สลิมมันก็จะเป็นเส้นๆนะคะแบบนี้ แล้วก็ทับทิมกรอบทับทิมกรอบก็คือสีแดงๆนะคะเป็นเส้นๆแล้วก็เป็นสีแดงๆ อันนี้เป็นลูกตาล สีขาวๆนี่แบบเป็นลูกตาลนะคะ อืม น่ากิน <laughs> คนให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็ ทานได้เลย อ่ะนี่นะคะ อร่อยมากค่ะน้ำกะทิอบควันเทียนหอมมากค่ะ แล้วก็หวานกำลังดีค่ะไม่หวานมากเกินไป อันนี้ถ้าได้น้ำแข็งเข้าไปนะคะเย็นๆนะคะอือหือ จะสุดยอดกว่านี้ <laughs> หมดแล้วนะคะสำหรับไส้กรอกอีสานกับขนมรวมมิตรนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมาก <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Don't forget to subscribe and like for support me. Thank you so much for watching. See you again next video. Thank you. Bye bye. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ.